สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าของวันที่ สาม กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ต้นเดือนของเดือนแห่งความรักนะครับแล้วก็ อยู่ในช่วงของ บุญเดือนสามวันมาฆบูชา นะครับ เมื่อคืนนี้ทำการแสดงอยู่วัดพระธาตุบังพวนซึ่งก็เป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งนะครับ ในประวัติศาสตร์พร้อมนะครับของจังหวัดหนองคายนะครับ คนกันหลายเนาะ ทีนี้เราก็จะแสดงเสร็จก็จะทำบุญเพราะว่าตอนมาเรา คือมันคนหลายโพดนะครับผม
นี่ก็จะเป็นเวลาสะดวก เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้พระธาตุกันค่ะ
ครับ
ไปเลยค่ะทุกคน ตามไปเฮ้า บอสแกไปหยอดตู้
ครับทุกคน
น้องปอถ่า
เนื้อเงินสององค์ ฮะนะโมสามจบพร้อมกันแล้วจะนำให้ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุริมายะ
ปุริมายะ
ทิสายะ
วิสายะ
อิมัสมิง
อิมัสมิง
ละวังกะปะพะเต
ระวังกะปะพะเต
มหารตะ
มหารสะ
นัปปมุขเขหิ
นัปปมุขเขหิ
มันจหิ
มันจหิ
อรหันเตหิ
อรหันเตหิ
อานิตา
อานิตา
ถาปิตา
ถาปิตา
เอกุณติงสะ
เอกุณติงสะ
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
อุชชังคะ
อุชังคะ
เอทิมาทาติโย
เอทิมาทาติโย
ศิลสานมามิ
ศิลสานามามิ
สัพพทุกขะ
สัพพทุกขะ
โรคพยา
โรคพยา
วินาสันตุ
วินาสันตุ
สัพพโสถี
สัพพโสถี
ภวันตุเม
ภวันตุเม
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมไหว้
ขอน้อมไหว้
พระบรมธาตุหัวเนา
พระบรมธาตุหัวเนา
ของพระพุทธเจ้า
ของพระพุทธเจ้า
ทั้งยี่สิบเก้าพระองค์
ทั้งยี่สิบเก้าพระองค์
อันมีพระอรหันต์ทั้งห้า
อันมีพระอรหันต์ทั้งห้า
มีพระมหารัตนะ
มีพระมหารัตนะ
เถระเป็นประธาน
เถระเป็นประธาน
ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมนำมาแล้ว
ประดิษฐานไว้
ประดิษฐานไว้
ภูเขาหลวงแห่งนี้
ณภูเขาหลวงแห่งนี้
ทางเบื้องทิศตะวันออก
ทางเบื้องทิศตะวันออก
ทางเบื้องทิศตะวันตก
ทางเบื้องทิศตะวันตก
ทางเบื้องทิศเหนือ
ทางเบื้องทิศเหนือ
ทางเบื้องทิศใต้
ทางเบื้องทิศใต้
ด้วยเสียงกล้าว
ด้วยเสียงกล้าว
ขอสรรพทุกโศกโรคภัยทั้งหลาย
ขอสรรพทุกโศกโรคภัยทั้งหลาย
จงพินาศฉิบหายไป
จงพินาศฉิบหายไป
ขอความสุขสวัสดี
ขอความสุขสวัสดี
จงบังเกิดมี
จงบังเกิดมี
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ด้วยเถิด
ทั้งหลายด้วยเถิด
วันนี้จะได้ว่าคาถาวาจาสิทธิพระล่วงแต่อธิษฐานได้ วาจาสิทธิ์พระล่วงห้ามสาปแช่งคนอื่นนะว่าตามดังนี้นะอิมัง
อิมัง
สัจจวาจัง
สัจจวาจัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
ทุติยัมปี
ทุติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
สัจจวาจัง
สัจจวาจัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
ตติยัมปี
ตติยัมปิ
อิมัง
อิมัง
สัจจวาจัง
สัจจวาจัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
อธิษฐานเรื่องการเรื่องงานตัวเองเลยขอบารมีหลวงพ่อให้เมตตา ชื่อเสียงดังก้องทั่วปฐพี ลุกขเทวานาคนาคานาคราชประทานพรปกป้องคุ้มครองให้เราสมหวังดังใจไว้ อธิษฐานเอา
อธิษฐานขอพร
มุมไหนก็ได้นี่ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นี่ก็ได้ ที่วางนะเอาวางนะ ใครมีวิธีไหม ใครมีวิธีครับ
ไม่มีเจ้าค่ะ
ใครดูดบุหรี่ไม่มีดูดบุหรี่เหรอ
บ่มีเจ้าค่ะ
เออใครดูดกัญชาไม่ดิ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวของเกี่ยวกับ
ตั้งไว้ดีกว่า
นะครับ มากราบสามครั้งที่ไหนก็ได้คนมากราบเร็ว กราบกราบสามครั้งกราบสามครั้งนะ ไม่ถือว่ามันก็ไปนะก็จะทำงาน อันนี้ หน้า ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วปลุกเสกหนึ่งสองวันกับสองคืน ด้านหลังเนี่ยเป็นตัวถอน นะอะนะ มะอะอุนะโมพุทธายะ ภารกิจถึงเมตตามหา มารับเครื่องสอนหน่อยดี
ดูนะคะ
มีใครมาตั้งรถนะ
ซักยาก
มีที่ดีนะ เป็นวาสนาดี
สาธุสาธุ พักตำกระ
จากนี้จะมี
เค้กปักกันซอเนี่ย พักถูกแล้วนี่
มันแก่
มันแก่นมันถือฝน ฝนย้อยใส่สาธุสาธุ
เป็นวาสนานิดหน่อยของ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 เพื่อนหนีวาสนาสูงมาก
ของหม่อมฉันดิเพคะ
เป็นไร เออเห็นไหม เกือบตายครั้งหนึ่งไงไงหนึ่งไง
นี่เลยพ่อพ่อเพิ่งอันนี้นะ
เมื่อข้างไหนนี่
ข้างไหนก็ได้ดูทั้งสองข้างแหละมันตาไม่ดี ช่วยช่วยว่างๆดูตรงนี้นะนี่เนี่ยเขาเรียกเนินพระรหัส ว่าข้างในข้างหนึ่งมีกากบาทเครื่องไม้คูนนะนี่เครื่องไม้คูนบอกนะ
คุณบอก
มีบอกข้างในข้างหนึ่งนะ น้อยๆก็ได้ค่อยเบิ้งก็ได้ว่างๆค่อยเบิ้งเนินพระรหัสตรงกลางคือเนินเกต โอเคใช้ได้จะเป็นคนขี้น้อยใจ
อืมอืม
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี่สมัยไม่ได้น้อยใจ แต่เป็นคนหายเร็วนี่คือหายเร็ว
ยอกหน่อยๆก็เศร้าสิ
นี่วาสนาเพื่อนเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ นี่ต้นลำบากปลายสบาย ตอนเป็นเด็กๆลำบากนิดหนึ่ง ซื้อที่ขายที่เห็นไหมนะ
เอา
ซื้อมาขายไปไม่ขายก็ได้แต่ว่า
เจ้าค่ะ
สามารถทำเงินได้ มหาศาล
อันของหม่อมฉันดิเออของหนูเนี่ยค่ะ
เฮ็ดเรื่องเรื่องดินเรื่องเอียงเลยแมันบ่ครับ
ใช่ใช่
แล้วทำที่พักทำโรงแรม
อันเดียวกันทำที่พักรีสอร์ทแล้วก็เกี่ยวที่ดินอันเดียวกัน ทำไว้เลย แล้วเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูแล้ว หยุดการแสดงอายุมากขึ้น สบาย
โอ้สาธุโอ้แต่อันของหนู
นี่ถ้าไม่พูดแต่ว่าฝากเนื้อฝากตัวหน่อย
ของหนูค่ะ
อันเนี้ยข้อเสียคืออะไรรู้ไหม ความจำแย่มากเลย
อืมอีหลีเดี๋ยวนี้ความจำจำอะไรอีหลี
ความจำขี้ลืม
อีหลีค่ะเจ้าค่ะ
นี่ต้องสะกิดอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนี่อยู่
อีหลีอันแนวดีบ่มีแล้วบ่เจ้าค่ะ นี่อย่างเนาะ
อายุมันยืนโคตรยืนไงนานตาย
โอสาธุ
มี
ตายง่าย
มึงยากใจยากใจเย็นเจ้า
เออเอากันมองนี้
ข้อที่สองมาเนี่ยข้อต่อมาข้อที่สามเนี่ย
เจ้าค่ะ
โคตรขี้เหนียว
เอา
พี่บอก
บ่มีขอที่สี่กันเลยหรอกเจ้าค่ะพ่อแล้วเจ้าค่ะ
ว่าครับกราบลาแล้วครับ
ไปไปโชคดีไป
สาธุสาธุเจ้าค่ะ
นี่ยังกระโทษมาเด้อ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวจะส่งข่าวดอก เดี๋ยวสัญญาก็ว่ากันที่หลังเนาะ
ครับผมโอ้ยยากครับพ่อมามาจะมาจะบอก
เออนะแล้วมึงเจ้ามึงเจ้ามึง โอ้ เจ้า เจ้าแก่นิดนึงเด้อให้เจ้าปล่อยสัตว์เรื่อยๆได้ปล่อยป่าเด้อ เอาจนถึงมีแรงนะเดี๋ยวเสร็จแล้วไปต่อ
เออไม่งั้นบ่อน บ่อที่มีพระกลางน้ำ
กระเป๋าแอนเหรอ
เอา
พี่แบงค์พาย เป็นเหลือยังแมนแฮะ
เออ เราก็บอกถือแถว
คอยตี
บ่อน
เรื่องของไอ้นะหมอ
เออนี่ดีดีเราบอกเอา ฮะคือเพิ่นรู้จักเลยนี่
คือคือมีคนหลายหลายคนเพิ่นทักเด้ว่าอ้ายเฮ็ดทางนี้เราสิรุ่งเฮ็ดแต่ว่าอย่าเฮ็ดปั๊มน้ำมัน
อืม
แต่ว่าเฮ็ดที่ดินเกี่ยวกับเฮ็ดเฮ็ดอันเกี่ยวกับที่ดินนี่คือรุ่งเลย
อืม อืม
หากับลูกเนี่ยคือคือกันเลย
อืม
บอกลูกอาบน้ำอยู่แล้วล่ะ
ลูกได้ไหมสูมือเด้อเด้อ
เขาไม่ให้ผู้หญิงเข้าตัวเองเข้าได้
ของเจ้า
จังไดเพิ่นจังคิวส่วน
ของเจ้าแม่นบ่ซอ ของเจ้าแม่นบ่
นั่งคุยกันไว้อยู่เด้สามคนกัน
ห้ามสุภาพสตรี
ที่นี่ว่า คุยกันว่าสิไปไทยชีวิตโคกับบูไป
เองก็ไหว้ตรงนี้ไง
พอไหว้ได้อยู่แต่ห้ามลงสระ ห้ามลงไปข้างล่าง นี่แหละพี่น้องคือ องค์วัดพระธาตุบังพวนตรงนี้นะคะ
นี่ไงไหว้เดี๋ยวก็เข้าได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะติตังพยามะนาคายะ
นะติตัง
อภินังนาคาสาธุโนปันเต
พยามะ นาคังยะอาคินัง
ยะมะยะมะ
นาคาสาธุโนภันเต
เอหิสังฆ
ยะมะยะมะเอหิสังฆัง
ยะ คะ อุ
ปิโยนาคะสุปันนานังมะยา
โอมุตเวนนคราชตโนสาธุ
เรียบร้อยครับ ก็ถือโอกาสได้มาแสดงแล้วก็ได้มาเฮ็ดบุญได้มาทำบุญพร้อมนะครับท่านพระอาจารย์หลวงพ่อพระครูเพิ่นก็มีเมตตากับหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ปีหน้าเราก็ได้มาอีกนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย